สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมที่ไหนอะครับ
ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุตรังนะครับ อ่านี้พัดลมยี่ห้ออะไรนะครับ
นะคะนี้
ฮาตาริรุ่นอะไรครับ
S F W สิบแปด M สาม
เอช เอฟ ดับเบิลยู สิบแปด เอ็ม สาม นะครับ ราคากี่บาทนะครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาท
โอ้หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ อันเนี้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไอ คิว ยี่สิบห้า M หนึ่ง
ไอ คิว ยี่สิบห้า เอ็ม หนึ่ง มีกี่ใบพัดครับ
หกเลยค่ะ
หกใบพัดมีกี่ขาครับ อ๋อ นี่เหรอครับ
สี่ขาสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดร้อยสี่แปดบาท
มีสิขา อ๋อสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับ อันนี้นะครับ ยี่ห้อ
ยูชิ
ยูชินะครับ กี่นิ้วครับ ยูชิกี่นิ้วครับ ไหนนะ ยูชิอันนี้ไหมนี่ครับ ยูชิกี่นิ้วนะ ขนาด
ยี่สิบสี่นิ้ว
ยี่สิบสี่นิ้ว กี่บาทครับ
สี่พันเก้าสิบบาท
สี่พันเก้าสิบบาทนะคะ
ยูชิ
ยูชิกี่นิ้วอ่ะ เท่าไหร่เนี่ย แล้วนี่นะ
ยูชิ
กี่ กี่นิ้ว กี่นิ้ว เท่าไหร่
ยี่สิบหกนิ้ว
ยี่สิบหกนิ้วราคา
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ไอ จี ซี จี ไอ จี ซี จี ปูปะ
แนะนำพัดลมตัวไหนครับ
ไอ ดับเบิลยู ยี่สิบห้าหนึ่งกับ ไอ ดับเบิลยู ยี่สิบ
ไอ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า เอ็ม หนึ่ง กับ ไอ ดับเบิลยู ยี่สิบสอง เอ็ม หนึ่ง นะคะ